พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านโนนเพ็กนะครับ พี่น้องครับมาเห็นร้านเพิ่นขายอันนี้ครับ บ้านโนนเพ็กตำบลโนนเพ็กบ่ครับ
จ้า
อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นขายไก่ย่างไก่ปิ้งหมูปิ้งเนี่ยมื้อเช้านะครับ พี่น้อง มีลำอ้อยพร้อมตัวนี้อ้อยก็ขายบ่ครับนั่น อ๋อคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งอ้อย อ่ะลำอ้อยเพิ่นก็ขายกันขายจังไดครับลำอ้อยเนี่ย
10 บาท
โอ้10 บาทได้สาม ลำบักใหญ่เลยเออ10 บาทในพายเซ่เลยพี่น้องครับ แต่ว่าผมนี่สิกินหมูปิ้งเพิ่นดอกเพิ่นทั้งเพิ่นเดี๋ยวสิลองซิมหมูปิ้งของคุณแม่เพิ่นนะครับ
ก็อร่อย
เออนี่ละสิลองซิมันขายทุกมื้อเลยบ่ครับเนี่ย
จ้า
อ๋อขายจันทร์ถึงศุกร์ยามมื้อเช้าแบบนี้ทุกวันเลยเนาะ อยู่บ้าน โนนเพ็กตำบลโนนเพ็กอำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษเอาสิลองซีมเบิ่งครับพี่น้องครับบัดนี้ นี่ละหมูปิ้งเพิ่นก็เป็นตาแซ่บนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอานี่ครับ หมูปิ้งไก่ปิ้ง ตับปิ้งก็มีนะครับ พี่น้อง ผมสิลองซีมเบิ่งนะครับ พี่น้องครับว่ารสชาติสิเป็นจังไดหมูปิ้งจักบาทครับ
ไม่ละ5ค่ะ
นี่หมูปิ้ง5 บาทเพิ่นว่า อ้าวเดี๋ยวสิลองซีมให้พี่น้องเบิ่งได้ครับ5 บาท หมูปิ้ง5 บาทนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวสิลองซีมเบิ่ง อ้าวพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองซีมให้พี่น้องเบิ่ง หมูปิ้ง5 บาทเนาะครับเนาะ5 บาทแซ่บๆอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้รสชาติเยี่ยมเลยครับพี่น้องครับ บ้านโนนเพ็กตำบลโนนเพ็กอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นร้านค้าของชาวบ้านแบบบ้านๆนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เช้าๆแบบนี้ครับพี่น้อง บ้านโนนเพ็ก ตำบลโนนเพ็กอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ